สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์นะคะ การต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ การจะมีรถตู้พรีเมียมมานำเสนอแล้วนะคะ คันนี้จะผลิตเพียงแค่ 200 คันในรุ่นเท่านั้นนะคะ แล้วคันนี้นะคะจะเป็นหนึ่งใน 200 คันนั่นเองนะคะ และสำหรับคันไหนนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H-1 Limited II นะคะ จะเป็นในปี 2017 นะคะ แล้วคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกด้วยรุ่นที่เขาหายากนะคะ เขาจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วออปชั่นที่แตกต่างสำหรับรุ่น Limited 2 เนี้ยนะคะ ก็คือ 1 เขาจะมีซันรูฟนั่นเองนะคะ 2 ด้วยภายในนะคะจากสีเบจจะเปลี่ยนเป็นสีเทาทันทีนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้แล้วตัวแม็กก็จะต่างกันไปนะคะ โอ้โห การต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าต้องการหากันเยอะมากๆนะคะ นานๆทีการจะได้เข้ามาต้องรีบกันเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับราคาต้องพิเศษเท่านั้นสำหรับลูกค้าไลออนคาร์เพราะคันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ การต้องบอกเลยว่าต้องไวแล้วเป็นมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ โอ้โห สวยมากๆสำหรับสีขาวเนี่ย การต้องอธิบายลูกค้าก่อนว่าสีขาวนะคะ เขาจะทำในตัวของแกรนซาลิกเท่านั้นนะคะ แล้วอีกรุ่นหนึ่งที่จะทำเป็นสีขาวก็คือตัวนี้นะคะ คือตัว Limited นั่นเองนะลูกค้าหลาย ๆ ท่านแบบ เอ้ย โอ้อยากจะได้ 11 ที่นั่งที่เป็นสีขาวนะคะ ถ้าไม่ใช่รุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีเลยนะคะ จะเป็นรุ่นนี้เท่านั้น และสำหรับโปรโมชั่นขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะ การต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าฟรีค่าโอน ฟรีแวต 7%แล้วนะคะ ยังมีประกันป2ถึงเดือนธันวาคมปี 65 นี้เลยนะคะ แล้วของแถมขึ้นตามนี้ ยางปี 2020 กันไปเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ชุดแต่งโครเมียมรอบคันและสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์การต้องย้ำเลยนะคะว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดเอาไปเลย7 ปี แล้วดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้น โอ้โห บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์จริงๆนะสำหรับรถที่หายากมากๆรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูนะคะ ภายนอกภายในห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนแล้วการต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะจะมี Limited เนี่ยน่าจะมี Limited 3 นะคะ ก็เป็น Limited 1 2 3 นะคะส่วนคันนี้จะเป็น Limited 2 นะคะ ส่วนข้อแตกต่างเดี๋ยวการจะพามาดูให้ลูกค้าเห็นชัดๆเลยว่าคันนี้เนี่ยคุ้มค่าแค่ไหนเพราะว่าจะเป็น1ใน 200 คันนั่นเองนะคะเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ เพราะว่ากระจังหน้าของตัว Limited เนี่ยการต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่ใช่โครเมียมสลับกับตัวสีดำแล้วที่เหมือนกับตัว H1 ทั่วไปนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งหมดทุกซีกนะคะ จะเหมือนตัวแกนซาเล็กนั่นเองนะคะ นี่การให้ดูเลยแล้วสวยมาก แล้วที่พิเศษนี่ที่การบอกก็คือสีขาวนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถตู้สีขาวฮุนไดบอกว่าอยากได้ 11 ที่นั่งและอยากได้สีขาวต้องบอกเลยว่าต้องเป็นตัว Limited เท่านั้นนะคะ ชุดแต่งโครเมียมรอบคันนะคะ นี่เริ่มต้นด้วยไฟหน้าก่อนเลยนะ สวยมาก พอเขาเอาชุดแต่งโครเมียมมาเล่นเนี่ยสวยจริงๆนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะที่แตกต่างจากรุ่นอื่นนี่เลยค่ะ จะเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นั่นเองแล้วที่การบอกว่าไม่เหมือนคือนี่เลยค่ะ ลูกค้าตัวลายนะคะลายเนี่ยจะเหมือนตัวแกนซาเล็กใช่ไหมคะแต่สีนะคะ การต้องบอกเลยว่าจะเป็นสี Hyper Black นะคะ จะเป็นสีเฉพาะของรุ่นนี้เท่านั้นนะคะโหสีดูแบบว่าตัดและสวยมาก แล้วยางนะคะ จะเป็นยางมิชลินของปี 2020 นี้เลยโห คือแม็กก็สวยยางก็ใหม่คือคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วตัวกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ชุดแต่งโครเมียมอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ นะคะโหดูหรูหรามากๆนะคะ เมื่อไหร่ที่รถตู้ใส่ชุดแต่งโครเมียมการต้องบอกเลยว่ามันจะมาพร้อมความหรูหรานั่นเองนะ แล้วก็จะมีกันสาดนะคะนี่สวยมาก นะคะ การให้ลูกค้าดูเลยเพราะว่าโอ้โหสำหรับการที่นานๆมากๆเลยจะได้รีวิวรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าหายากจริงๆนะ ขนาดการเองเนี่ยคือขายฮุนไดมาเยอะนะคะ แต่ตัว Limited เนี่ยนานๆจะเข้ามาทีนะคะนี่ตัวโครเมียมอีก ตรงหนึ่งนะคะที่เป็นชุดแต่งก็คือตรงนี้นะคะ คือสวยมากนี่ตรงนี้เลยนะคะโห เขาจะเป็นรุ่น H1 นะคะ คือรุ่นเนี่ยนะคะ เวลาเราเรียกกันก็คือ H1 แล้วก็ตัว Limited 2 นะคะ อันนี้ แล้วเขาจะมาพร้อมด้วยกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์นั่นเองนะคะ ถ้าถามการว่ารุ่นนี้เนี่ยเทียบเท่าตัวไหนการต้องบอกเลยว่าในราคาของป้ายแดงนะคะ เทียบเท่าตัวดีลักตัวท็อปสุด ในส่วนของ 11 ที่นั่งนั่นเองนะคะ นี่แล้วเปิดง่ายมากนะคะ เขาจะดีดขึ้นเลย นี่โห และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่การอยากจะบอกนั่นก็คือเบาะสีเทานั่นเองนะคะ จะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะการให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝากระโปรงหลังนะคะ ตัวน็อตเดิมนะคะนี่ลูกค้าดูกันเลยนะคะ ตัวน็อตเดิมๆสวยมากนะคะ นี่แล้วที่เพิ่มเติมมานะคะ ที่เจ้าของเดิมไปติดก็คือม่านบังแดดรอบคันนั่นเองโหแล้วติดลายสวยมาก ติดอย่างดีมาเลย เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในนี่แล้วเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะสีเทาสวยมากอะการชอบเบาะสีนี้มาก เพราะว่าจะดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเปื้อนนะคะ และที่สำคัญนี่ใช้ไปบนหลังคาเลยนะคะ อยากจะโชว์ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะมีซันรูฟนะคะ โอ้โหซันรูฟ2ช่องเลยนะคะ เดี๋ยวการพาไปรีวิวดีกว่า โอ้โห การชอบรถที่มีซันรูฟอยู่แล้วนะคะแล้วก็เวลาฮุนไดนะคะการต้องบอกก่อนว่าเขาจะใช้วิธีการเลื่อนเบาะนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นพับ แยกซ้ายขวาอันนี้ไม่ใช่นะคะ จะเป็นพับคืออันเล็กนะคะโหยังห่อพลาสติกอยู่เลยนะคะ อันเล็กเนี่ยจะเป็นพับตัวนั่งนะคะ แล้วตัวใหญ่จะเลื่อนนะคะ ก็เลื่อนได้สุดรางของเขาเลย ถ้าข้างหน้าเลื่อนอีกก็จะเลื่อนไปได้อีกนะคะ นี่ใหม่มากลูกค้าดูเลยนะคะ แล้วจะได้พรมเข้ารูปสีดำอย่างดีนี่ ลูกค้าดูเลยค่ะ คือหนามากแล้วก็อย่างดีมากๆนะคะพรมเข้ารูปของเขา และเวลาที่เราจะเลื่อนมานะคะ ง่ายมากนะคะทำแค่ อันนี้นะคะง้างมาแค่นี้เอง เราอยากจะเลื่อนไป ไว้ตรงไหนได้เลยอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่านะคะ อยากจะรีวิวข้างในให้ลูกค้าเห็นแล้วว่ารุ่นนี้เนี่ยภายในก็แตกต่างจากรุ่นอื่นๆเยอะเหมือนกันนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกนะคะ สีของตัวเบาะจะแตกต่างเลยเห็นไหมคะลูกค้าอย่างที่การบอกคือ จากที่เราเคยรีวิวแต่สีเบจใช่ไหมคะ อันนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็มีซันรูฟด้วยอ่ะเดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูก่อนดีกว่านะคะ เริ่มทีละอย่างกันเลย นี่เสียงนิ่มมากนะคะโห เครื่องดีมากเพราะว่าไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะคะแล้วเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงด้วย นี่เริ่มต้นด้วยเบาะกันดีกว่านะคะอย่างที่การบอกคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่งแล้วจะเป็นสีเทานะคะสีเทาเข้มนะคะและเบาะเนี่ยเขาจะเป็นรูๆเพราะว่าเขาจะระบายอากาศได้ดีแล้วเบาะนะคะแน่นมากอันนี้เป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะการต้องบอกลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้าแบบเอ้ยคุณการอันนี้เบาะเปลี่ยนมาหรือเปล่าแล้วข้างหน้านะคะการต้องบอกลูกค้าอย่างหนึ่งก็คือ เบาะนะคะสามารถนั่งได้3ที่นั่งนะ1 2 3ถ้าเราบอกเอ้ยอันเนี้ย เพิ่มเป็นที่นั่งของเด็กก็ได้นะคะนี่ไปไหนพ่อแม่ลูกนั่งข้างหน้าคุยกันโอ้โหดีมากนะคะนี่คนขับยังสามารถเท้าแขนได้อีกนะคะหรือบอกว่าเฮ้ยไป2คนนะคะไว้ชากาแฟไว้โทรศัพท์ไว้อะไรได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวการให้ดูประตูดีกว่าโอ้โหหรูหรามากลูกค้าดูเลยแล้วที่การบอกนี่เลยค่ะม่านอย่างดีทั้งคันนะคะจะมีทั้งข้างหน้าแล้วก็ในตัวรถนะคะโอ้โห ดูหรูหรามากๆนะคะนี่การให้ดูเลยนะคะแล้วคอนโซลนะคะโอ้โหใหม่มากลูกค้านี่การให้ดูเลยแล้วเขาจะเป็นสีเทาอ่อนนะคะสลับกับสีดำ ตัดกับสีดำสวยมากนะแล้วที่ไว้ของหรือเกน่าเนี่ยสามารถเปิดได้ทั้ง2อันเลยและสำหรับรุ่นนี้นะคะการต้องบอกเลยว่าหน้าจอนะคะเขาจะใช้ของตัว Pioneer นะคะคือหน้าจอเนี่ยอันนี้จะไม่ใช่ติดเองนะคะการต้องบอกลูกค้าก่อนจะเป็นหน้าจอที่มาจากศูนย์นะคะโดยเขาใช้ยี่ห้ออย่างดีเลยนะคะคือ Pioneer นั่นเองนะคะแล้วจอจะไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะจะมีจอข้างหลังอีก2จอนะคะนี่จอเนี่ยก็สามารถเป็นกล้องหลังก็ได้นี่การใส่เกียร์ R พอเราใส่เกียร์ R ปุ๊บนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกค้ากล้องจะเป็นกล้องหลังเลยนะคะแล้วเขาจะมีขีดสีแดงสีเหลืองสีเขียวเพื่อบอกระยะด้วยนะคะอันนี้คือข้อดีมากๆนี่นะคะสามารถฟังวิทยุใส่แผ่นก็ได้ USB ก็ได้หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้คุยโทรศัพท์ก็ได้ถ้าเราจะใส่แผ่นทำยังไงนี่ง่ายมากนะคะ ตัวของเครื่องเล่นจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่เราก็ใส่แผ่นได้เลยใส่การ์ด SD card หรืออะไรก็ได้นะคะที่เราอยากจะดูนะคะนี่พอใส่เสร็จเราก็ปิดเลย ส่วนแอร์นี่เลยค่ะแอร์นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะส่วนตรงนี้จะเป็นแอร์หลังถ้าสมมุติว่ามีคนนั่งนะคะเราเปิดไปที่ R ให้ข้างหลังปรับเองหรือเราจะปรับให้ก็ได้นี่นะคะอุณหภูมิของแอร์หลังส่วนถ้าไปที่ศูนย์ก็คือปิดถ้าเราไปไหนมาไหนก็2คนนั่งข้างหน้าก็ปิดแอร์หลังไปเพื่อประหยัดนะคะนี่เราก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะที่เสียบ USB แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้โหเกียร์ใหม่มากนะคะใหม่มากๆเลยแล้วสำหรับไมล์นะคะนี่การมาให้ดูดีกว่านะคะไมล์นะคะไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะ อย่างที่การบอกไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้น แล้วเป็นไมล์แท้นะคะนี่แล้วถ้าเป็น เขาจะบอกเลยว่าเราไม่ได้ปิดประตูไม่ได้ปิดประตูหลังนะคะ น้ำมันอะไรบอกหมดเลย และส่วนพวงมาลัยการต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ จะเทียบเท่าตัว Deluxe เลยก็คือเขาจะมี Cruise Control แล้วด้วยนะนี่รุ่นนี้นะคะจะมาด้วยพร้อมด้วย Cruise Control นั่นเอง แล้วพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยโอ้โหหรูหรามากนะคะ อันนี้คือกับจอพวก วิทยุฟังเพลงนี่ปรับเสียงลดเสียงอะไรได้เลยนะคะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านี่การทำให้ดูเลยนะคะ คืออย่าไปใช้มือผลักนะคะ บ่อยๆ เดี๋ยวมันจะเสียนะคะเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกขึ้นลง นี่ม่านนะคะ เวลาที่เราใช้นี่เลยค่ะ ปิดมาอย่างนี้เลยนะคะ ถ้ามีแดดนะคะ หรือถ้าเราบอกเอ้ย ไม่มีเราก็เก็บไปนะคะ อันนี้คือข้อดีของตัวคันนี้นะคะที่ทำม่านอย่างดีมา แล้วก็เดี๋ยวการจะ ให้ดูในส่วนของ เอกสารกันดีกว่านะคะโอ้โหมาเต็มกระเป๋าเลยคันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยคู่มือกันดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นคู่มือทีวีจอนะคะ จอที่ใช้อยู่ข้างหลังนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือของซันรูฟนะคะ นี่โอ้โหคู่มือเยอะมาก เพราะว่าออปชันเขาเยอะจริงๆคันนี้ แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานแล้วก็ตัว book service นั่นเอง และคันนี้นะคะนี่เพิ่งจะเข้าตัว B Quick นะคะ B Quick มาล่าสุดนะคะ นี่ เพิ่งจะเข้ามาเดือนมิถุนาปีที่แล้วนี่เองนะคะ อันนี้ก็คือเขาเข้าบริการที่ B Quick นะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยเข้าครั้งต่อไปนะคะ เขาเขียนว่าที่ 92,000นะคะ เราสามารถใช้งานต่อไปได้เลย หรือเดือนมิถุนาเราค่อยไปเข้าอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลนั่นเองนะคะ อันนี้โหดีมากนะคะ ก็คือเพิ่งจะเข้าศูนย์ B Quick มานั่นเองนะคะ แล้วก็ประกันนะคะของมิตรแท้ประกันภัยนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นประกันป2นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่ซื้อสดสามารถใช้ประกันอันนี้ต่อได้เลยป2ถึงเดือนธันวาปีนี้เลย โอ้โหเอาไปเลย 1 ปีเต็มๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสด นี่โห สวยมาก และอีกอย่างหนึ่งที่การจะไม่รีวิวไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่การบอกการก็เป็นหนึ่งในสาวกของ รถที่มีซันรูฟเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือนี่ซันรูฟนะคะซันรูฟการต้องบอกเลยว่าจะมี2ที่นะคะ ก็คือตรงข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ แล้วอย่างหนึ่งคือเวลาเปิดปิดจะเปิดปิดตรงนี้นะคะ ตรงกรอบไฟข้างหน้าที่ไว้แว่นตรงนี้นะคะ อันแรกข้างหน้าการนะคะ เวลาเปิดนี่เลยค่ะ สำหรับซันรูฟนะคะ การต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะคะ เช่นพวก Ford Everest นะคะ ข้างหน้าหรือแม้กระทั่งตัว Alphard ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเปิดไม่ได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะดูได้เฉยๆเป็นกระจกเหมือนเดิมนะคะ แต่ฮุนไดนะคะ เราสามารถเอามือออกไปได้เลยนี่เลยค่ะ ก็คือได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ แล้วข้างหลังเหมือนกันนะคะเดี๋ยวการปิดข้างหน้าก่อนนะคะ เวลาปิดก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่แล้ว2 step นะคะ ถ้าเราจะบอกเอ้ยไม่เอาแสงเลย ปิดไปเลยนะคะ แต่ถ้าเอาแสงเราเปิดแค่ฝ้าก็พอส่วนข้างหลังนะคะ การก็จะกดปุ่มตรงนี้อีกเหมือนกัน นี่ข้างหลังก็จะเปิดเลยนะคะโอ้โห ถ้าปิดก็ง่ายเหมือนกันนี่การก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะพอปิดแล้วนะคะ การต้องบอกก่อนว่าซันรูฟนะคะข้างหลังนะคะ สามารถเปิดข้างหลังเองก็ได้นะคะ เปิดจากข้างหน้าก็ได้ เปิดจากข้างหลังก็ได้เดี๋ยวการจะพาไปดูข้างหลังกันดีกว่านะคะ นี่ โหเวลาขึ้นก็ง่ายมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่การบอกก็คือเขาจะมีตัวสครับเพจในส่วนของข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะกันริ้วรอยได้อย่างดี และสำหรับเบาะแถวที่2นะคะ การต้องบอกเลยว่านะคะฮุนไดนะคะตัว 11 ที่นั่งนะคะ สามารถหมุนได้ 180 แล้วรุ่นนี้ก็สามารถหมุนได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวการจะค่อยพาไปหมุน และสำหรับข้างหลังนะคะ ที่การบอกว่าเราสามารถจะเปิดซันรูฟเองได้เนี่ยก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่การเปิดเลยโห คือดีมากนะคะ แล้วเวลาที่เราไปเที่ยวนะคะ นี่เราให้เด็กยืนบนเบาะเราสามารถเอาศีรษะออกไปได้เลยนะคะ นี่เลย อันนี้คือข้อดีของตัวซันรูฟอันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยมันร้อนนะคะ เราก็ปิดโคสแค่นั้นเองนะคะ เอาแค่นี้ก็พอนะคะเอ้ยแบบโหดูแสงดูอะไรแค่นี้ หรือเราจะปิดไปเลยก็ได้เหมือนกันสำหรับทีวีนะคะ การต้องบอกเลยว่าทีวีที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเป็นของจากป้ายแดงนะคะ เป็นตามรุ่นของเขาเลยนะคะ เขาจะไม่ใช่ทีวีที่แปะอยู่บนหลังคา เพราะว่าตัวนี้เขามีซันรูฟนะคะ เขาจะทำทีวีข้างบนไม่ได้นะคะ ก็คือนี่แล้วเขาให้มา2จอนะคะถ้าเราเปิดเรากดตัว on นะคะ นี่ เดี๋ยวการเปิดอันนี้ให้เหมือนกันนะคะนี่เราจะเห็นเลยนะคะ เป็นฮุนไดขึ้นมาเลยนะคะสำหรับจอนี้นะคะ การต้องบอกเลยว่า ดีมากก็คือเขาจะเป็นจอ Android นะคะ ขนาด 10.1 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วสามารถที่จะเล่น Apple CarPlay ก็ได้นะคะ อันนี้คือข้อดีของตัวแอปที่อยู่ข้างหลังนะ หรือจอที่อยู่ข้างหลังนั่นเองนี่เห็นไหมคะลูกค้า ก็คือเราสามารถที่จะเป็น Movie Music Picture หรือเชื่อมต่อกับมือถือเราก็ได้นะคะ อันนี้คือข้อดีเลยนะคะ ของตัวจอ 2 จออันนี้นี่การให้ดูเลยนะคะนี่โอ้โหดีมากอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับที่นั่งนะคะนี่การต้องให้ลูกค้าดูก่อน เพราะว่านะคะ ฮุนไดนะคะเป็นรถตู้ใช่ไหมคะ แล้วเขามีแอร์การต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอน เพราะว่าแอร์ข้างหลัง 3 จุดรวมกันเป็น 6 จุดนะคะ แล้วคันนี้นะคะยังมีม่านรอบคันอีกนะคะ แล้วเขาใช้ม่านแบบอย่างดีเลยนะคะ แล้วการที่เราจะใช้ 11 ที่นั่งยังไงนะคะ ก็บอกลูกค้าว่าเฮ้ยคุณการจะเข้าไปข้างหลังยังไง ง่ายมากนะคะ นี่ง้างเบาะตรงกลางนะคะ ตรงนี้ และเราก็พับไปแค่นั้นเองนะคะ การจะไปนั่งแถวที่ 2 แถวที่ 3 ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราจะนั่งแถวไหนก็ได้นะ แถวนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็ไปนั่งแถวข้างหลังได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยโอ้โหใหม่มากนะคะ เบาะเบอร์นี้คือเหมือนกับแบบคนนั่งคนใช้นี่คือน้อยจริงๆนะคะ เขาดูแลอย่างดีเลย และสำหรับเบาะของ 11 ที่นั่งนะคะ ที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะการหมุน 180 องศานั่นเองนะคะ เดี๋ยวการจะหมุนให้ลูกค้าดูนะคะ คือ เวลาเราหมุนเนี่ยนะคะ มันจะหมุนได้แค่2แถวหน้านะคะ แล้วง่ายมาก มือขวาเราจับข้างล่างนะคะ แล้วก็จับการหมุนเลย นี่โหดีมากนะคะ พอหมุนเสร็จเราก็สามารถเลื่อนไปได้ด้วยนะ นี่นะคะ โอ้โห มันคุ้มค่ามากนะคะ คือการต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยมีของเล่นเยอะแยะมากๆนะคะสำหรับลูกค้าเลยนะคะ ว่าเอ้ย แล้วบางคนถามการว่าเอ้ยคุณการจะ หันทำไมการต้องบอกเลยว่า เวลาที่เรามีเด็กนะคะ เรามาใส่คาร์ซีทนะคะ ให้ผู้ใหญ่นั่งนะ เราป้อนขนมป้อนข้าวป้อนอะไร ป้อนนมเล่นกับเขานะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นรถครอบครัวตัวจริงนะคะ ที่เราจะนั่ง ดูทีวีนะเปิดซันรูฟดูเด็กๆนั่งคาร์ซีทนะคะเพื่อความปลอดภัยอันนี้การก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะแล้วตัวเบาะเองก็นั่งสบายมากนะคะแล้วสีของเบาะก็สวยมากๆเพราะการบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นสีของแบบว่าเฉพาะของรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่ถามการว่าเอ้ยคุณการ คันนี้เนี่ยเหมาะกับใครการต้องบอกเลยว่า1สำหรับรถตู้แบบนี้นะคะเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะที่มีกัน8คน9คน10คนที่นั่งไปไหนไปเที่ยวได้เต็มที่นะคะแล้วก็มีเด็กด้วยถ้ามีเด็กเนี่ยจะยิ่งดีเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาจะได้เสริมสร้างนี่จินตนาการนะคะเปิดซันรูฟไปเที่ยวสวนสัตว์ไปเที่ยวอะไรโหการบอกเลยว่าสนุกทั้งครอบครัวแน่นอนนะคะ2สำหรับลูกค้าที่ค้าขายก็ได้นะคะเอาเบาะออกทั้งหมดเพื่อที่จะค้าขายนะคะก็ได้เหมือนกันหรือ3สำหรับลูกค้าที่บอกเอ้ยอยากจะเอาไปแต่ง VIP นะคะเพราะว่าจอทีวีก็มีแบบนี้แล้วนะคะมีซันรูฟด้วยโอ้โหจะได้ดูพรีเมียมเข้าไปอีกก็ได้เหมือนกันอันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าการใช้งานที่ตอบโจทย์ของลูกค้าคืออะไรนะคะเพราะว่าฟังก์ชันที่การรีวิวมาตั้งแต่ต้นเนี่ยการบอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานของรุ่นนี้นะคะไม่แพ้รุ่นไหนเลยแล้วก็จะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยเรารู้สึกว่ารถตู้เนี่ยมันก็เป็นรถครอบครัวที่สมรรถนะดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวพามาดูรูปภายในอีกรอบหนึ่งนะคะว่าคันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยนะคะ จะสวยขนาดไหนนี่เดี๋ยวการให้ดูน็อตดีกว่านะคะ ดูน็อตดูที่กันความร้อนเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะนี่ นะคะ ตัวสัญลักษณ์ตัวอะไรเหมือนเดิมทุกจุดแล้วภายในนะคะ อย่างที่การบอกทุกคลิปว่าสีภายในต้องสีด้านกว่าภายนอก ถ้าสีเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะนี่แล้วรถตู้เนี่ยหน้าเขาจะสั้นกว่ารถทั่วไปนะ ส่วนคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 หรือ 2,500 ซีซี 175 แรงม้าสำหรับคันนี้การต้องบอกว่าเป็นเครื่อง A2 แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นปี 2017 แล้วเป็นตัว Minor Change กระจังหน้าตั้งแล้วนะคะ เครื่องตัวนี้การต้องบอกเลยว่าอึดทนใช้งานได้ดีมาก เพราะว่าเขาใช้มาเป็น 10 ปีแล้วนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ได้การยอมรับจริงๆนะ แล้วสำหรับคันนี้เนี่ยโอ้โหเครื่องใหม่มาก ไม่มีสีแดง ไม่มีสนิมไม่มีแบบแคสสีแดงนะคะอันนี้การบอกเลยว่าสวยจริงๆนะเวลาปิดง่ายมากนะคะรถตู้เวลาปิดคือ ไม่หนักนะคะ นี่แล้วเราก็ปิดลงไปเลยง่ายใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องจุใจกันไหมคะ เพราะว่าคันนี้การพยายามรีวิวให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างว่าตัว Limited เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆยังไงนะคะ ก็คือออปชันกันว่าหลักๆเนี่ยครบแล้วนะคะสำหรับที่การบอกนะคะ คันนี้จะเป็น Hyundai H-1 Limited II นะคะ ปี 2017 สีขาวนะคะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้น แล้วคันนี้นะคะ ราคาที่การตั้งขายเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้การต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากว่าซื้อป้ายแดงแน่นอน เพราะว่าประหยัดจากป้ายแดงเกือบ 700,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห คุ้มมากๆนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้ การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเองเลยนะคะ หรือจะเข้ามาหาการที่นี่ก็ได้นะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ 2 นะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลยค่ะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เอง อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ทางร้านไลอ้อน คาร์มีโปรจัดหนักจัดเต็มสำหรับลูกค้าที่น่ารักของเรา นั่นคือฟรีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การต้องบอกเลยว่าไม่ต้องเสียเงินค่าขนส่งกันนะคะ การจัดให้เต็มนะแล้วก็ฟรีบริการส่งรถถึงบ้านนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดง่ายมาก เข้ามาคุยกับการหรือโทรเข้ามาคุยกับการนะคะ เดี๋ยวการจัดดูแลลูกค้าเอง และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ การจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านกันเลยนะคะ ลูกค้านอนดูรีวิวสวยๆอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติ การก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยโอ้โหต้องบอกเลยว่าได้รถสวยแล้วยังไม่ต้องเหนื่อยอีกต่างหากนะคะ ก่อนที่การจะส่งการจะ ทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อต้องบอกเลยว่าลูกค้าได้รถสวยๆไปอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ